โอ้โหสุดซอยครับ มาจากพิจิตรด้วย เอ๊ะผู้จัดการบัตรพิจิตรจะมาดูไลฟ์สดเราอยู่ไหมเนี่ย มันไม่มีปั๊มสายเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
ฮะ
เดี๋ยวมานะบอกก่อนนะ
สิบสองหกนิ้วโอ้โหอยู่ข้างหลังนี่เบิ้ลมันปวดหัวหมดแล้วเนี่ยควันแม่งเต็มห้องหมดแล้วเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้วครับ นี่ฮะคันนี้นะครับจากอาร์มทองดำดีเซลครับ เป็น Cefiro เครื่อง 4M40 ครับ2008ฮะรถออกกระบะแน่นอนนะครับเพราะเขาใช้โช้คฮะอีกอย่างหนึ่งเป็นปีกนกอิสระอยู่แล้ว
โอ้โหสุดซอยครับ มาจากพิจิตรด้วย เอ๊ะผู้จัดการบัตรพิจิตรจะมาดูไลฟ์สดเราอยู่ไหมเนี่ย มันไม่มีปั๊มสายเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
ฮะ
เดี๋ยวมานะบอกก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับจะดีกว่า 11 4 หรือไม่ครับทองดำดีเซลฮะหนึ่งห้าครับ
เอาแล้ว
สิบหรือเปล่าครับหนึ่งห้าไปแล้วครับ
ฮะ จะเอาสิบด้วยเหรอทรงสวยด้วยทรงแง้มเลย
สวยเลย
โอ้โหสิบไม่สิบ
โอ้โหสิบเอ็ดสาม
สิบเอ็ดสามเจ็ดห้า
แม่ ไปตุยอยู่ตรงไหนฮะ